ผมก็ พิธากรได้รับหน้าที่คือไปซื้อของนะครับ มาไว้ที่ห้องซ้อม ก็จะมีเงินชุดแรก 2,000 บาท ซื้อของใช้เข้าที่ห้องซ้อมแล้วก็เป็นของกินนะครับ เป็นเครื่องดื่ม ก็เหลือเงินอยู่ 750 บาท ส่วนรอบที่ 2 ก็จ่าแมนได้โอนมาให้อีก 1,000 บาท ยอดก็เป็นทั้งหมด 3,000 บาท ก็เป็นเงินทั้งหมด 1,750 บาทนะครับ ก็ไปซื้อข้าวมาทั้งหมด 1,500 บาทพอดีนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเหลือเงินยอด 3,000 เหลือเงินทั้งหมด 2 บาทครับผมนะครับ ใช้ไว้นะครับ อันนี้เป็นที่
2 บาทเป็นค่าGrab แล้วกัน ผมให้ค่า Grab
อ๋อขอบคุณมากครับ
สอง โอเคนะครับ <laughs> ให้ค่า Grab แล้วกันนะครับ คุ้มคุ้มไม่ต้องห่วงครับผมขับ Grab ฮะ2 บาทให้ Grab ไปเลยครับผม
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ 2 บาท วันนี้คุ้มแล้ว ไม่ต้องวิ่งแล้ว ขอบคุณครับ 2 บาท